สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว มงกุฎของบ้าน นั่นก็คือหน้าบ้านนะคะ เปิดฮวงจุ้ยขั้นเทพ คลิปนี้นะคะเรามาเปิดฮวงจุ้ยหน้าบ้าน ว่าหน้าบ้านอย่างไหนถึงเป็นหน้าบ้านรับทรัพย์ให้กับเจ้าของบ้านผู้อยู่อาศัยได้ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ สำหรับคำที่ว่าหน้าบ้านคือมงกุฎ เพราะฉะนั้นเราต้องจัดฮวงจุ้ยเสริมราศีให้บ้านดูดีสะดุดตา การจัดวางฮวงจุ้ยหน้าบ้านให้สวยงามถูกหลัก เป็นพลังงานที่ดึงดูดให้เงินไหลเข้าไม่หยุดนะคะ และอีกนั่นล่ะค่ะ หากปล่อยปละละเลยให้หน้าบ้านดูไม่ดี แยกไม่ออกที่บ้านใช่ไหมคะ หรือว่าที่รกร้างก็จะส่งผลให้ดึงพลังงานลบเข้าบ้านได้ไม่หยุดเช่นเดียวกันค่ะ คลิปนี้จะเลยมาแนะนำเคล็ดลับปรับฮวงจุ้ยหน้าบ้านให้รับทรัพย์รับโชคกันนะคะ มาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยค่ะ แนะนำให้จัดภูมิทัศน์หน้าบ้านให้เปิดโล่ง ดูสว่างสบายตา ทางฮวงจุ้ยลานหน้าบ้านจะเป็นแหล่งสะสมพลังงาน ก่อนที่จะไหลเข้ามาในบ้าน หากหน้าบ้านจัดตำแหน่งและภูมิทัศน์ให้โล่ง กว้าง ก็จะช่วยให้สมาชิกในบ้านได้รับพลังงานดีๆ เจริญรุ่งเรืองมากขึ้น ฉะนั้นสิ่งที่ไม่ควรทำเลยก็คือ ไม่ควรมีต้นไม้ กระถางดอกไม้ หรือว่าสิ่งกีดขวางอื่นๆ ขวางประตูบ้าน ซึ่งเปรียบเสมือนการขวางทางพลังงานที่ดีให้ไหลเข้าบ้านนะคะ มาถึงข้อสองค่ะ กันสาดหน้าบ้านไม่ควรติดตั้งให้ต่ำกว่าประตูหน้าบ้าน เพราะว่าประตูเปรียบเสมือนกับปากของคนเรานะคะ หากกันสาดหน้าบ้านกดทับลงมายังประตู ก็เปรียบเสมือนกับปากของคนเรามีอะไรมาปิดมาบังไว้ ทำให้กินไม่เต็มอิ่ม พูดไม่เต็มคำ หากเป็นอย่างนั้นก็ไม่ต่างกับชีวิตที่มีอุปสรรคขัดขวาง ทำให้ต้องเสียโอกาสบางสิ่งที่วิ่งเข้ามาหาเรา เหมือนจะได้จะได้แต่ก็หลุดไปแบบงงๆ ดังนั้นแนะนำว่าหากกันสาดหน้าบ้านกดทับลงมาต่ำกว่าประตูบ้าน ให้ปรับแก้ไขให้โปร่ง โล่ง สบายจะเป็นการดีที่สุดนะคะ มาถึงข้อสามค่ะ จัดแสงหน้าบ้านให้ส่องสว่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแสงธรรมชาติหรือว่าแสงไฟ ในทางฮวงจุ้ยบ้านไม่ควรมืดค่ะ หากเปรียบกับบุคคลก็เปรียบได้กับใบหน้าของเรานั่นเองนะคะ เป็นดังสง่าราศีที่เห็นชัดที่สุด หากหน้าบ้านมืด หมอง ก็เหมือนคนมีใบหน้าที่หม่นหมอง หมองคล้ำ แต่ถ้าหากหน้าบ้านสว่างสดใส ก็เปรียบกับคนเราที่มีหน้าตาสดใสยิ้มแย้ม เป็นที่รักใคร่ของผู้ที่ได้พบเห็น ทำให้มีโอกาสดีๆที่เข้ามาหาอยู่ตลอดเวลานั่นเองค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดฮวงจุ้ยหน้าบ้าน ซึ่งถือได้ว่าเป็นมงกุฎของบ้านเราเลยนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ